สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมบูมครับ
ผมมิสโอครับ
พี่โอครับวันนี้เรามากันที่ไหนครับเนี่ยทำไมเราอยู่ท่ามกลาง
ตอนนี้เราอยู่ที่รังสิตบูม
ครับผม
ที่พาบูมและท่านผู้ชมเนี่ยมาดูโครงการลุมพินี Township รังสิตคลอง 1โครงการนี้เป็นโครงการที่ยูนิตเยอะมากเลยยูนิตประมาณ10,000
ครับ
ยูนิตนะ
เรียกว่าเยอะที่สุดเท่าที่ LPN เคยทำมาเลยอ่ะ
ใช่แต่ตัวโครงการนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเป็นโครงการที่ราคาค่อนข้างจะหยิบจับง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวโครงการกันเลยดีไหม
อ่ะไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ ไปบูม
ไป สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปดูโครงการลุมพินี Township รังสิตคลอง 1จาก LPN Development กันครับโครงการนี้เป็นโครงการหมู่ตึกคอนโดมิเนียม low rise 50 ตึกครับซึ่งมีจำนวนยูนิตมากถึง 10,000 กับอีก 154 ยูนิตเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีจำนวนยูนิตมากที่สุดตั้งแต่ LPN เคยพัฒนาโครงการมาเลยก็ว่าได้นะครับ แต่จำนวนยูนิตขนาดนี้ก็ยังไม่เท่ากับ Popular Condo ที่เมืองทองธานีนะครับอันนั้นนี่มีมากถึง 14,000 ยูนิตเลย ที่ดินทั้งหมดของโครงการลุมพินี Township มีขนาดประมาณ 100 ไร่ครับตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองรังสิตนครนายกบริเวณคลอง 1ตามชื่อของโครงการเลยครับการไปโครงการเนี่ยเราขับรถมาจากถนนพหลโยธินนะครับเข้าเส้นรังสิตนครนายกผ่านฟิวเจอร์พาร์คมาประมาณ 1.6 กิโลเมตรเนี่ยก็จะมองเห็นโครงการอยู่ทางขวามือครับ จากนั้นก็วิ่งไปยูเทิร์นที่จุดกลับรถแล้วก็ย้อนกลับมาอีกหน่อยมาเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลองรังสิตบริเวณซอยรังสิตนครนายก 30 ครับ ซึ่งจุดสังเกตเนี่ยก็จะเป็นสะพานสีชมพู shocking pink ตามสีของโครงการนี้แหละ ลงจากสะพานเนี่ยเราก็เลี้ยวขวานะฮะแล้วขับไปอีกประมาณ150 เมตรก็จะเจอตัวโครงการแล้วครับอยู่ทางซ้ายมือ ตอนนี้มิสเตอร์โอรออยู่ที่สำนักงานขายแล้วครับเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ในสำนักงานขายแล้วนะบูม
ครับผม
ซึ่ง ในสำนักงานขายเนี่ยเขามีโมเดลให้ดูด้วย จะได้เห็นภาพให้ชัดเจนว่าโครงการนี้10,000 ยูนิตหน้าตาโครงการเขาเป็นยังไง
เป็นยังไงพี่มา
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนที่ดินของโครงการเนี่ย100 ไร่
100 ไร่เลยนะ
100 ไร่เลยเพราะฉะนั้นจะเป็นที่ดินที่แปลงใหญ่มากๆเลย
ครับผม
ตัว100 ไร่เนี่ยมันเป็นที่ดินแบบแนวแคบแล้วก็ลึกความยาวของเขาเนี่ยยาวตั้งแต่นี่เลยก็คือติดถนนรังสิตนครนายกที่เลียบคลองอะนะ
ครับ
ลากยาวมา 1.6 กิโลเมตรไปถึงถนนรังสิตประยูรศักดิ์
โอ้โห 1.6 กิโลเมตรเลยเหรอพี่
1.6 กิโลเมตรเลย
นี่ถ้าเกิดเราออกจากบ้านทีหนึ่งนี่เราใช้วิธีวิ่งเอาเนี่ยมาออกกำลังกายไปในตัวเลยนะ
ใช่แล้วถ้าวิ่งไปกลับนี่น้องๆมาราธอนเลยนะ
<laughs>
ตัวโครงการเนี่ยเขาจัดเรียงแบบนี้นะก็คือส่วนด้านหน้าโครงการเนี่ยก็จะเป็นส่วนเหมือนกับ
ครับ
community mall มีร้านค้าจอดรถมาใช้บริการได้
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ด้านติดถนนรังสิตนครนายกเลียบคลองนั้นเป็นถนนหลักอยู่แล้วเวลาไปมาเราเข้าด้านนี้เป็นหลัก
อืม อ๋อ ครับ อืม
ส่วนถ้าวันไหนรถติดถนนเส้นนี้รถติดมากๆสามารถไปเลือกใช้ถนนด้านหลังได้
อ๋อติดถนน
รังสิตประยูรศักดิ์ออกลำลูกกาไปนู่นเลยเพราะฉะนั้นการที่มีทางเข้าทางออกสองด้านมันมีประโยชน์ตรงนี้ส่วนการจัดเรียงของตึกเนี่ย
มีถนนเรียบสองด้าน
ตึกเขาจะเรียงเป็นแบบนี้นะก็คือเริ่มต้นเป็นเฟสเฟส
อืม
เป็นกลุ่มกลุ่ม
ครับ
กลุ่มมี7กลุ่มแยกกันเป็นสีสีที่แตกต่างกันอย่างกลุ่มแรกก็จะมี8ตึกใช่ไหมมี 8ตึกเสร็จก็จะสลับไปด้วยตึกจอดรถ1 ตึกแล้วก็มี8ตึกสลับไปที่จอดรถ1ตึกแล้วก็นี่อีก8ตึกแล้วก็จะมาเป็นส่วนตรงกลางละตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนตรงเรียกว่าตรงจุดกึ่งกลาง
อืม ครับ ครับ อืม ครับผม
ของโครงการนั้น
เป็นส่วน Facility ใช่ไหม
ใช่ซึ่งเขาจะทำเป็น facility เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไล่เป็นตึกไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเข้าออกมันจะไกลมากถ้าต้องไปหัวท้ายนะ
อ๋อ
นั้นตรงนี้ก็จะมี facility ส่วนกลางไว้อันนึงซึ่งจะมีพวกร้านค้ามีเซเว่น
ครับ
มีพวกคลับเฮาส์สนามบาสเกตบอลสนามฟุตซอลมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
นั้นลูกบ้านที่อยู่ด้านในๆแถวๆนี้นะก็สามารถมาใช้ facility ตรงนี้ได้ส่วนจะออกไปด้านนู้นก็ไม่ได้ไกลมากจนเกินไปนัก
อืม ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางนะเสร็จแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกตึกอีกก้อนหนึ่งชุดหนึ่งก้อนหนึ่งชุดหนึ่ง
โหนี่ทั้งหมดกี่โซนเนี่ยพี่
ทั้งหมดมี7โซน
7โซนนะ
7โซนเลยเต็มๆเสร็จแล้วก็จะมาโผล่ด้านหลังละ
ครับผม
ด้านหลังนี่ก็จะมีทางเข้าออกที่เชื่อมกับรังสิตประยูรศักดิ์ที่พี่บอกว่าไปออกทางลำลูกกาอะไรพวกนี้ได้
อืม ครับผม
นี่คือตัวตึกทั้งหมดที่เขามีอยู่ทั้งหมด50ตึก
50ตึกเลยนะ
50 ตึกหมื่นยูนิตโดยประมาณ
พื้นที่โครงการอีก100ไร่
ใช่ซึ่งตัวโครงการเนี่ยจัดเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่า สภาพแบบนี้มันดูแบบโมเดลมันเล็กอะนะเราอาจจะดูว่าเอ๊ะมันเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูที่ดินของจริงกันเลยดีไหม
เฮ้ยไปดูกันดีกว่าพี่
ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงไป ตอนนี้เรานั่งชิลอยู่ในรถบูม
ครับผม
ซึ่งเป็นรถ shuttle service ที่ไว้พาว่าที่ลูกค้าเนี่ยไปดูตัวโครงการกัน
อื
นั้นเราจะได้สามารถเลือกได้เลยว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนทำเลรอบข้างเป็นยังไง
ม ครับ
เราไปดูพื้นที่จริงของจริงตึกจริงที่เราคิดว่าเราจะเลือกซื้อเราก็จิ้มได้เลยว่าจะอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วก็ตรงนี้มันจะเริ่มต้นจากด้านหน้าโครงการนะ
อืม
ซึ่งอยู่ติดกับเรียกว่า
ถนนเลียบคลอง
ถนน เลียบคลองรังสิตนครนายก
อืม
ที่เป็นส่วนด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเป็นสำนักงานขายด้วย
ครับผม อืม
แล้วเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆไปจนถึงสุดโครงการอะระยะทางมา 1.6 กิโลเมตรอะพาท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไง
ครับ
ไปกันเลยไหม
อ่ะไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะบูมตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพวก
ครับ
community mall มีพวกอะไรพวกนี้ที่พี่ได้อธิบายให้ฟังแล้วในโมเดลนะ
ตรงนู้นนะฮะ
ใช่ซึ่ง เริ่มต้นที่เป็นตึกแรกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ
พื้นที่เขาบอกว่า community mall นี่เป็นประมาณ7ไร่นะพี่
7 ไร่หลังจากนั้นเนี่ยถัดมาก็จะเป็นตึกแรกละ
อืม
ซึ่งตึกแรกเนี่ยด้านซ้ายขวาก็จะเป็นเรียกว่าเป็นที่โล่งๆอยู่นะ
อืม
ก็ยังไม่มีตึกไม่มีอะไรมากนักก็จะเป็นพวกบ้านหลังเล็กๆโซ
โซน A1 นะ
นแถวนี้บ้านหลังเล็กๆชุมชนชาวบ้านเขาอยู่พวกนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นวิวเนี่ยในการมองเนี่ยมันก็จะเป็นวิวที่ค่อนข้างจะเปิดโล่ง
อ
ไม่มีตึกืไม่มีอะไรมาบล็อกมาบังวิวเหมือนกับพวกโครงการที่อยู่ในเมืองอะไรพวกนี้นะ
ม ครับผม
ตอนนี้ในโครงการเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นปรับสภาพหน้าดินหน้าโครงการละ
อืม
ก็จะมีการปรับพื้นที่มีอะไรพวกนี้มีรถมีอะไรพวกนี้มาทำเรียกว่าทำ
มี
facility ส่วนกลางก่อน
ครับผม
ก็จะทำถนน ให้รถสามารถเข้ามาแบบว่ามาลุยทำงานก่อสร้างได้เดินระบบท่อน้ำเดินระบบอะไรพวกนี้เพื่อจะเป็นพวกระบบบำบัดน้ำอะไรต่างๆ
อืม ถนนเส้นนี้อยากเห็นว่าถนนหน้าตาในโครงการหน้าตาเป็นไงก็ตอนนี้มาดูได้เลย
ใช่มันก็เข้ามาดูได้แล้ว
ครับ
สามารถขับรถตั้งแต่หัวจดท้ายโครงการได้แล้ว
อืม
หรือจะขับเข้ามาจากทางด้านหลังโครงการมาจนถึงหน้าโครงการก็ได้
ครับ
ส่วนถนนเนี่ยก็จะเป็นถนนหลักอย่างนี้นะบูมเป็นรถวิ่งสวนกันได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ตามแนวยาวไป
ใช่ก็จะมีถนนแยกเป็นเหมือนก้างปลาเป็นกิ่ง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 ออกไปด้านข้าง
ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นถนนที่ไปเข้าไปในตึกแต่ละตึกที่อยู่ด้านซ้ายขวา
อืม
การที่เราจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดหรืออะไรก็ตามที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะบูม
อืมครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องมาดูโครงการจริงนะ
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นสภาพแวดล้อมพื้นที่รอบโครงการไม่ใช่เราดูแต่ในกระดาษหรือดูแต่ในโมเดล
ครับผม ดูจาก Google Map ก็ไม่พอนะ
เพราะว่าเราจะไม่เห็นว่าข้างๆตึกมันมีอะไรรอบข้างมันมีอะไรตรงนั้นตรงนี้มีอะไร
ครับ
อย่างตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น center เป็นจุดกลางกึ่งกลางของโครงการละ
แถวแถวโซน C โซน D เนี่ยนะ
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพวกคลับเฮาส์สระว่ายน้ำสนามฟุตบอลอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้
ครับ
สำนักงานนิติบุคคลก็อยู่ตรงนี้แต่ก็จะอยู่ติดกับโรงเรียนด้วยนะ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนเล็กๆอยู่โรงเรียนหนึ่ง
ครับ
เนี่ยส่วนที่ถนนมันเว้าๆเข้ามาแบบนี้ตรงนี้ก็คือส่วนของ center
อืม
ซึ่งจะเป็นเรียกว่าเป็น ส่วนพักผ่อนเป็นส่วนที่เรียกว่าคลับเฮาส์อาคารนิติบุคคลพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นหลักจะอยู่ตรงนี้เลย
พื้นที่ส่วนกลางอะแหละ อืมใช้ร่วมกัน
บูมลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าไม่มี facility ส่วนกลางที่อยู่กึ่งกลางพอดีอะ แล้วต้องเดินเข้าออกไปเฉพาะด้านหน้าหรือด้านหลังโครงการมันก็จะไกลเกินไปนะ
ครับ ประมาณกิโลนึงอะ
เอาแค่จะไปซื้อ อะไรสักอย่างที่เซเว่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลแล้วแหละ
แต่ตรงกลางเขาก็มีเซเว่นอยู่นะ
อันนี้พอมี facility ตรงกลางอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนี่ก็จะสะดวกขึ้น
ครับผม
ส่วนด้านนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าโซน G ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังสุด
ครับ
แต่ด้านหลังสุดไม่ใช่ว่าแย่สุดนะด้านหลังสุดกลับดี
อืม
เพราะว่าด้านหลังสุดเนี่ยมันติดถนนอีกถนนหนึ่งก็เปรียบเสมือนกับมันมีส่วนของด้านหน้าสองด้านนั่นแหละ
อ๋อ เพราะว่ามันมีทางเข้าสองข้างแหละ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งไปทะลุออกลำลูกกาได้
ครับผม
เราก็มาถึงสุดปลายทางแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นถนนรังสิตประยูรศักดิ์ละบูม
ครับผม
และนี่ก็จะเป็นสำนักงานขายอีกหนึ่งสำนักงานเขามีสำนักงานขาย2ด้าน
อ่า
ทั้งด้านหน้าโครงการและด้านท้ายโครงการ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันที่สำนักงานขายนี้กันเลยดีไหม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เข้ามาในห้องตัวอย่างแล้วนะบูม
มาแล้วครับผม
ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอขนาด 21.5 ตารางเมตร
ไม่ค่อยเห็นเนอะ
ห้องขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็จะได้จัดแพ็กเกจให้มันลงตัวสำหรับการอยู่อาศัยสัก
ครับ
1-2 คน
ครับผม
ตัวห้องเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะลงตัว เพราะมันเป็นเฟอร์นิเจอร์
นี่ไง
built-in
นั่งได้แบบนี้มี
ห้องนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีลูกเล่นหน่อย
ครับ
ห้องเขาจะมีขาย 2 แบบนะ ก็คือแบบที่มีเฟอร์นิเจอร์
อืม
built-in แบบที่เราอยู่แบบนี้ นี่จะเป็นแพ็กเกจที่ต้องเพิ่มเงินขึ้นมานิดนึง
ครับผม ครับ
แต่จะได้เฟอร์แบบลงตัวในแต่ละจุดได้เลย
ก็เขาจะ built-in มาให้
ใช่กับอีกแบบหนึ่งก็คือซื้อห้องเปล่าแล้วเราเอาเฟอร์นิเจอร์ของเราเข้ามาใส่เอง เราสามารถเลือกได้เองนะเขาไม่ได้บังคับ
อืม ครับ
ส่วนตรงนี้พอบูมนั่งปุ๊บเนี่ยบูมลองดูสิระยะดูทีวีมัน
มันก็จะแคบหน่อยนะ
ในความเป็นจริงเนี่ย ระยะเนี่ยความห่างขนาดนี้เนี่ยใส่ทีวีขนาดสัก 40 นิ้วได้
อืม
แต่อันเนื่องมาจากว่าเขาทำตรงนี้แคบ
พื้นตรงที่วางมันไม่ค่อย
ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นก็คงใส่ได้เต็มที่สัก 32 นิ้วนะ
ครับผม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอะไรที่เขาบิ้วมาให้ เป็นชุดแบบนี้เลย
อืม
ส่วนตรงนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะ โต๊ะอเนกประสงค์เนี่ยใช้นั่งทานอาหารหรือนั่งทำงานเล็กๆน้อยๆได้
อืม ครับ
แล้วก็ด้านนี้ จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า
อ่ะ
ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างส่วนของ living กับส่วนของห้องนอน
อื
ส่วน
ม
ของที่เป็นที่นอนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาวางที่นอนขนาด 5 ฟุตไว้ให้
ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ 5 ฟุตอ่ะ
ไม่ได้ใหญ่มาก นอนคนเดียวก็สบายแหละ นอน2คนก็กอดๆกันหน่อย
ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ย จะเป็นที่วางของกระจุกกระจิก วางได้ตั้งแต่ระดับเตียงไปจนถึงฝ้าเพดานเลยนะ
อืม
พวกเก็บของอะไรพวกนี้ตรงนี้ได้
อยู่ข้างตู้เสื้อผ้า
ใช่ ตรงนี้จะเหลือเว้นระยะไว้หน่อยหนึ่ง เวลาเราจัดตรงจัดเตียงอะไรจะได้จัดสะดวกหน่อย
ครับ
หรือเวลามีใครอะไรไปมาเราสามารถกลิ้งลงมาแอบที่ตรงนี้ก็ได้นะ
เอ้ยมากไปพี่
<laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เขาก็จะบิ้วมาให้แบบนี้
มันจะแอบทำไม
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ตรงที่ว่าบางคนเนี่ยชอบนอนดูทีวีนั้นตรงนี้สามารถที่จะติดทีวีแขวนผนังได้
ครับ อืม อ๋อก็ได้เพิ่มอีกจุดหนึ่ง
ด้านนี้เป็นใช่ด้านนี้เป็นครัวนะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นห้อง 22.5 มันจะเป็นครัวกั้นไว้ให้แบบนี้แต่พอเป็น
อืม
21.5 เนี่ยส่วนครัวกับส่วนห้องเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันไปหมด
อืมเพราะเป็นสตูดิโอไงไม่ได้เป็น
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานนะ
one bed
เป็นแพนทรีที่ล้างจาน ตรงนี้ไม่มีที่เป็นตู้แขวนผนังมาให้น่าเสียดายมาก
เออจะไปติดเองไง
ต้องติดเพิ่ม ก็จะสามารถวางของได้กระจุกกระจิกได้เพิ่มอีกนิดหน่อย ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้เย็น
อืมเล็กเนอะ
บูมสังเกตไหมว่าตู้เย็นมันวางเตี้ยไปหน่อย เพราะว่าเขาบิ้วอันนี้มา
อ๋อ
วางแล้วก็วางไมโครเวฟบนอันนี้อีกทีหนึ่ง
เออทำไมเขาต้องทำแบบเนี้ยพี่โอ
แทนที่จะเป็นที่ว่างๆแล้ววางตู้เย็นแล้วก็เอาไมโครเวฟวางบนตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้ตู้เย็นที่มันสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เขาทำแบบนี้มันมีเหตุผล เพราะว่านี่
คือ อ๋อติดหน้าต่าง
หน้าต่าง ถ้าเกิดว่าวางตู้เย็นสูงเกินไปมันจะบังหน้าต่าง
อืมก็จริง
ตัวหน้าต่างเนี้ยก็คือหน้าต่างที่ออกไประเบียงนั่นเอง ส่วนของระเบียงก็จะพื้นที่ประมาณนี้
ครับ
ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยพอตากผ้าได้นะ ทำนู่นทำนี่ได้บ้างนิดหน่อย
เอาวางเครื่องซักผ้าได้
วางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์แอร์อันนึงแขวนอยู่ข้างบน มีติดกงติดกริลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนของห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ตัวห้องน้ำเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเพดานมันเตี้ยลง
เออทำไมอ่ะ
ที่เพดานมันเตี้ยลงเพราะว่ามันต้องเว้นระยะสำหรับงานท่อของห้องข้างบนน่ะ
ของห้องข้างบนไง
มันก็จะมีท่อใช่ไหมเพราะก็ต้อง drop ฝ้าลงมา
อืม
มันก็จะเลยจะเตี้ยกว่าห้องปกติทั่วไปแบบส่วนอื่นๆในห้องปกติทั่วไปนะ
อื ม
ตัวห้องน้ำเนี่ยได้ฟังก์ชันมาตรฐานมีอ่างล้างหน้ากระจกมีโถสุขภัณฑ์ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
ก็เพียงพอสำหรับห้องขนาดนี้ แต่ตรงนี้จะเป็นส่วนอาบน้ำซึ่งค่อนข้างแคบหน่อยนะ
ครับผม
แล้วก็เวลาจะใช้งานเนี่ยพี่แนะนำว่าอย่าใช้งานในแบบนี้ เพราะว่าน้ำมันจะเลอะเทอะเปิดไปหมด
มันไม่กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเนอะ
ใช่ ควรจะติดฉากกั้นอาบน้ำสักอันหนึ่งเป็นอะคริลิกหรือเป็นอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็ติด curve ตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยนึง
อืมเพิ่มงบสักนิดนึงจะได้
ใช่ มันจะใช้งานห้องน้ำนี่ได้สมบูรณ์ขึ้นไงบูม
ครับผม
โอเค ห้องนี้อย่างที่บอกนะ มันก็เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยสักคนหรือ2คนแต่ถ้าเกิดว่าจะอยู่เป็นครอบครัวล่ะ
ครับ อืม
สามารถเอาห้องนี้มา combine รวมกันเป็น2ห้องได้
อืม
มันก็จะมีพื้นที่ 43 ตารางเมตร กลายเป็นห้อง 2 bedroom
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันเลยดีไหม
อ่ะไปกันเลยพี่
ไปดูห้อง 2 bedroom กันครับ
ไป
นี่คือห้อง 43 ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้อง
อืม
combine กันก็คือมารวมกัน
เหมือน
ระหว่างห้อง 21 ตารางเมตร 21.5 ตารางเมตร 2 ห้อง
ครับผม
มาเข้าคู่กัน
ก็ได้เป็นห้อง two bed two bath
ใช่ใช่ห้องนี้จะมี 2 ห้องนอน
ครับ
2 ห้องน้ำ
ครับผม
2 ระเบียงแต่
สองระเบียง
2ระเบียงด้วย ส่วนฟังก์ชันของห้องเนี่ยเขาจะตรงกลางเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วนของ
อืม อืม
living area
เออเนี่ยผมนั่ง
ได้โซฟาแบบขนาดใหญ่เลยนะวางแบบนั่ง
เออ
3 คนได้
นั่งงี้ได้เลยนะ
ซึ่งตัวโซฟา3คนเนี่ยระดับนั่ง 3 คนเนี่ยมันมีข้อดีตรงไหนรู้ป่ะ
ยังไงพี่
เวลาวันเสาร์เราถูกไล่ออกมาดูทีวีข้างนอก
อืมมุกนี้อีกแล้วนะ
เวลาละ ครชนกับฟุตบอล
เราก็จะนอนได้อ่ะ
เราสามารถนอนบนนี้ได้เลยแต่ว่าเวลาเรานอนตรงนี้เนี่ยดูทีวีตรงนี้เนี่ยบูมจะสังเกตว่า
นอนไป ครับ
มันไม่ center
เออทีวีผมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แน่
นะเออนะ
นะเพราะเวลาดูทีวีมันจะเอียงหน่อยนึง
จริงๆมันก็ไม่เอียงมากนะพี่ถ้าเรานอนท่านี้
มัน
มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ
จะเมื่อยคอเปล่าบูมมันจะเมื่อยคอเปล่าตรงนี้เป็นผนังส่วนที่มันค่อนข้างจะกว้างนะ
ครับผม
นั้นเขาสามารถจัดเป็นตู้แขวนที่วางของกระจุกกระจิกได้เยอะ อันนี้ก็วางรองเท้าวางของได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
ทีวีก็ใส่ทีวีขนาดใหญ่ได้เต็มที่เลย
ครับผม
ถ้าเราคิดว่ามันไม่ center เราอยากจะให้ดูทีวีสบายขึ้น
อืม
พี่แนะนำว่าให้ติดข้างหลังติดเมาส์นะของที่แขวนทีวีเนี่ยให้มันเอียงทีวีได้
อืม เอ
แค่นี้ก็พอได้แล้ว
อ เออจริงนะฮะ
หรือไม่ก็ใช้ทีวีที่เป็น LED นะมันบางใช่ไหมก็ แค่นี้เอง
เออ
ไม่เห็นจะยากเลย <laughs> ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหารนะที่เขาวางเป็นโต๊ะทานอาหารนั่งกันแบบนี้บูมลองจินตนาการดูว่าถ้าครอบครัวนี้อยู่2ห้องนอนอาจจะมีคน
ครับผม อืม ครับ
3-4 คนถูกปะ
อื
งั้นโต๊ะทานอาหารแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการทานอาหารเป็นครัวเรือนนะ
ม อย่างนี้อีกคนนึงต้องนั่งกินตรงโซฟาเลย
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ยากผมก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนโต๊ะอาหารใหม่ซะ
ดึงออกมา
ให้มันวางให้มันมีพื้นที่วางนิดหน่อยแล้วก็ไม่ต้องมีชุดนี้
ครับผม
แค่นี้เราก็จะสามารถนั่งทานอาหารแบบ4คนได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันพอได้นะพอวางได้
ครับ อื ม
ส่วนด้านนี้จะเป็นครัวซึ่งเหมือนกับห้อง
ครับ
21.5 ตารางเมตรเป๊ะคือขนาดและรูปแบบเหมือนกันเป๊ะเลย
หน้าตาเหมือนกันเด๊ะ
ที่เขาให้มาใช่ ข้อเสียยังเหมือนเดิมก็คือตู้เย็นน่ะมันเล็กเกินไป
อืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราอยู่กันหลายๆคนนะ 3-4 คนตู้ขนาดนี้เก็บของกินไม่กี่ชิ้นก็เต็มตู้แล้วใช่ไหม
เต็มแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการก็ง่ายอีกก็แค่รื้ออันนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ยอมปิดหน้าต่างส่วนนี้ไปซะแค่นั้นเองส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงแบบเดียวกับห้อง
ครับ
21.5 ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแบบเดียวกับห้อง 21.5 ตารางเมตรเช่นเดียวกัน
ครับผม
ส่วนห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่2ห้อง
ครับ
แยกออกมาเป็นห้องนอนเล็กกับห้องนอน Master Bedroom เราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน
อืม อ่ะไปดูไปดู
ห้องนอนเล็กอยู่ด้านนี้ ตัวห้องนอนเล็กเนี่ยเขาจัดเป็นเตียง3 ฟุตครึ่ง
อ่า
วางแบบนี้ ห้องสำหรับเด็กนั่งแบบนี้นะ
เออ พี่ก็ไม่เด็กแล้วนะ
พี่ก็ยังเด็กอยู่นะบูม ตรงนี้เนี่ยสมมติว่ามีเด็กมากกว่า1คนอาจจะมีลูก2คนเป็นลูกตัวเล็กๆอะไรพวกนี้
ครับผม ครับ
ห้องนี้สามารถวางเตียง2ชั้นได้นะ
เออไอเดียดีนะ
วางเตียง 2ชั้นหรือจะทำเป็นเตียง1ชั้นแล้วก็จัดเป็นที่แบบที่นอนพร้อมกับที่ทำงานซึ่งเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะเลยเอามาวางตรงนี้พอดีเป๊ะ
อืม อื ม ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จัดเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์นั่งทำการบ้านสำหรับเด็กๆนี่เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดไม่ใหญ่นะ
ครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าต่างเว้ย มีหน้าต่างอันนึงซึ่งจริงๆไม่ใช่หน้าต่างเปิดออกไปข้างนอกนะแต่เป็นหน้าต่างที่เปิดออกมาแล้วก็ จะเป็นส่วนของ Master Bedroom ของคุณพ่อคุณแม่
เราก็จะมาโผล่กันตรงเจอกันตรงนี้
ใช่สมมุติว่าคุณลูกนั่งทำการบ้านอยู่
อบอุ่นไงพี่อบอุ่น
อุ่น คุณลูกนั่งทำการบ้านอยู่เสร็จแล้วก็ คุณแม่คะ ข้อนี้ทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยสามลูกทำบ้านคุณแม่ก็มาสอนการบ้านได้อะไรอย่างงี้
เออลูกนี่ก็ต้อง ใช้อันนี้ x คูณกับ y นะ
ใช่ออกมาเป็น Z อะไรแบบนี้
อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ แปลกหน่อยเพราะว่าส่วนหน้าต่างมันควรจะเปิดออกไปด้านนอก
อืม ครับผม
แต่พอเปิดออกมาในส่วนของแล้วเป็น Master Bedroom ตรงนี้
อ๋อ
มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถแก้ไขได้โดยการติดมู่ลี่หรือโดยการปิดหน้าต่างไปเลย
นี่เขามีมาให้เหมือนกัน
ติดเป็นส่วนระบายอากาศส่วนอื่นกันไป
อืม ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Master Bedroom กันบ้าง
ครับผม
ห้อง Master Bedroom ก็อยู่ด้านนี้นะ ตัวห้อง Master Bedroom เนี่ย ก็อยู่ตรงนี้จะมีส่วนหน้าต่างของตัวเองที่เปิดออกไปด้านนอก
อืม
ตัวเตียงวางอยู่ด้านนี้เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเจอเตียง
ครับ
แล้วตรงนี้จะเป็นผนังซึ่งเอียง เอียงๆหน่อยทำให้เวลาเราติดทีวีแล้วเนี่ย
แล้วเราจะนอนดูทีวี
มันจะเอียงนิดนึง
ลำบากเหมือนกันนะพี่
ใช่มันจะเอียงๆหน่อยนึงใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างส่วนที่เราเปิดมาคุณลูกคุณลูกตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ปลุกเลย
ก็จะเป็นหน้าต่างที่เชื่อมต่อกันระหว่างสองห้องนี้
เด็กลูกตื่นสายนี่ปลุกเลย ครับผม
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ตู้เสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวระเบียงที่เหมือนกับระเบียงห้อง 21.5 เมื่อกี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งก็ขนาดเท่ากันกับห้องน้ำข้างนอกเมื่อกี้เช่นเดียวกัน
ครับผม
นี่ก็จะเป็นห้อง two bedroom 43 ตารางเมตรที่เอาห้อง 21.5 2 ห้องมา combine กัน เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันข้างนอกดีกว่า
ไปครับ โอ้โหพี่โอครับโครงการนี้ก็ที่ดินเขาก็ใหญ่เหลือเกินนะตั้งเกือบร้อยไร่เนี่ยแล้วยังไม่นับว่ามีอีกประมาณ 10,000 ยูนิตที่จะมาอยู่ตรงนี้
ยูนิต ใช่
พี่โอคิดว่าโครงการนี้เขาสร้างแบบนี้เขาต้องการจะให้มันเหมาะกับใครครับเนี่ย
ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะว่าการสร้างโครงการระดับหมื่นยูนิตเนี่ยไม่ใช่ใครๆก็ทำได้
ครับผม
การสร้างอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนัก แต่การบริหารชุมชน
อืม
บริหารงานหลังการขายหรือพวกนิติบุคคลเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยาก
อืม อืม
ซึ่งตัว LPN เนี่ยเขามีประสบการณ์ในการทำบริหารจัดการโครงการเก่าๆมาค่อนข้างจะหลายโครงการแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจในตัวโครงการเนี่ยสามารถ track ดูในข้อมูลย้อนหลังได้
ก็ตรวจสอบดู
ใช่ว่าเป็นยังไง
ครับ
ส่วนของตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่แถวรังสิตคลอง 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านกรุงเทพตอนเหนือ
อืม อืม
ก็เรียกว่าการเดินทางเนี่ยอาจจะ ไกลขึ้นมานิดนึงจากโครงการที่อยู่ในเมือง
ครับ
แต่ก็เรียกว่าเป็นทำเลที่พอจะ
ครับ
เดินทางสะดวกพอใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันเข้าออกได้2ทางด้วยใช่
เข้าเมืองได้ ครับ
โครงการนี้ราคาขายเขาเริ่มต้นแค่ 600,000 กว่าบาทเองบูม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มีเงินเดือนระดับสัก10,000 กว่าบาท
อืม
ก็สามารถหยิบจับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากจนเกินไป
หรือบางคนที่อาจจะใช้เงินจำนวนประมาณ 4,000-5,000 บาทในการเช่า
อืม อืม
เขาอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็จะเอาเงินตรงนี้มา ผ่อนคอนโด
ใช่ ซึ่งทำให้เราสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้
อื
ทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะเสียเงินส่วนนี้ไปทุกๆเดือนจากการเช่าอยู่นั่นเอง
ม ครับผมคุณผู้ชมครับและสำหรับรีวิวเจาะลึกนะครับของโครงการ LPN Township รังสิตคลอง 1นะครับก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com ครับผม
หรือถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากจะพลาดรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถกด subscribe หรือเข้าไปที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและหากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองอยู่นะครับก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันไหม
ไปพี่ไป
บูมเลี้ยง
ตลอด
<laughs>